อร่อยไหม
ไม่ไม่
เดี๋ยวก็นั่งพักไป
พอดีไม่ต้องแกะไงไม่ต้องปลี
วิ่งหลังทุ่งนาเหรอ
ไปตั้งนาน ได้ถ่ายตอนเย็นทีเดียว
<laughs>
ไปทำไมต้องเร็วอะ นะ
ถ่ายในทุ่งไง
ไปนั่งรอเฉย
ถ่ายในทุ่งนาเหรอ
เอออาจจะรอแสงก็ได้ไงไปวิ่งร้อนๆได้เหรอ
นึกภาพไม่ออกว่ะ จะอยู่ไกลน้องกันทำไมวะนะ
วิ่งถึงดวงจันทร์ปะ
นี่ยังไม่ได้
อีกนิดเดียวเอง
นึกว่าจับมือวิ่งให้ถึงดวงจันทร์ไง
อ่ะกินเลเลอะเลย
ไม่ไม่ได้กินข้าวเปล่า
ไม่ถอยไม่ถอยไง
ฮะ
ไม่ถอยก็เลย
ฮะ ไม่หนีเราเราตาม
เออ
กล้องมันไม่อำนวย
เอ๊ะถ่ายข้างหลังหรือเปล่า
มารอตั้งแต่กี่โมงอะ
ห้าโมงหกโมงอ่ะไป
มาอะไรตั้งห้าโมง
ก่อนไปทวิตอ่ะ เอา
ก็ไม่รู้ว่าเลิกกี่โมงอ่ะ
เออ
พอดีแล้วแหละรถติดคุณ
เผื่อเจอคนอื่นบ้างไงไม่แน่
มีหลักฐานมีหลักฐานไว้เดี๋ยวพี่ทวิตให้ก็ได้
เห็นแล้ว
เออ
นาบินต้า
<laughs> ไอ้นั่นอะตอนบ่ายนี่ตอนเย็นยังมีอีก
นานแล้วเหรอ
ตอนเย็นตอนเย็นตอนเย็น
เอ๊ะ
นี่รองเท้าเขาแล้วเนี่ย
เออจะถามอยู่ว่า
ทำไมเออทำทางคุ้นๆเนี่ย
รองเท้าของ โปเกมอนใช่ไหม
เพื่อคุ้น
ให้ยืม
ต้องคืนเหรอ
ต้องต้องถามเขาแหละไม่รู้
ยึดเลย
ไปก็ลืมตัวใส่มาตั้งแต่บ้านเลย
ๆมันคุ้นๆจริงๆนะแสดงว่าคุ้นๆในรูป
ถ้าคืนก็ไม่ได้ไง
ไม่ตั้งแต่ครั้งแรกไงที่ถ่าย
เออก็นั่นไงว่าคุ้นๆเคยเห็นไง
เอาก็ถอดคืนตอน ก็ลืมไปนานๆเลย
หา สำเนียงอะไรอ่ะ สำเนียงเหรอ
สำเนียงมันนี่แย่
ดีขึ้นครันแล้วนั้น
ดีขึ้นครัน
ก็ดีขึ้นมากแล้วนะ
เออ
ดีขึ้นเจ้านะ
หรือว่าหรือว่าหรือว่ายิ่งแรงวะ
อยู่เป็นคลับต่างนั้น
พอมีสีทำให้ใบไม่หาย
นั่นไง
ไม่หายหรอกครอบครัวก็ยังพูดอย่างเงี้ย
อืมใช่
พี่เมย์ยังพูดอย่างนี้ไปก็พูดอย่างนี้แล้วไป
คุยกับบิ๊กก็พูดก็ก็พูดอย่างเงี้ย
เข้าใจไงเออ พูดทองแดงใส่ไง ใบแอปไง
อ๋อก็แบบว่า
ไม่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 
ไม่ใช่เหรอ
ก็มามุมนี้สิ มามุมฝั่งนี้สิ
อยากได้มุมนู้นบ้างมุมนี้บ้าง
ภาพที่วิวอยู่ข้างหลัง บอกก็ถ่ายไปสิอย่าไปถ่ายภาพที่วิว
หัวไป
เหนื่อยเหรอ เหนื่อยรถติด
มันเหนื่อยข้างในอ่ะ
น้ำไหม อ๋อกินนมอยู่
อาการอะไรอาการเจ็ตแลกเหรอ
เอี่ย แม่เฮ้ย นั่งข้ามจังหวัดไปเนี่ย
นะเดี๋ยวนะ
อ่านข่าวบอลบ่อย
ไม่ถอยไป
แล้วบอกจะไปนะกว่าไม่มีใครตอบรับเลยอ่ะ
ไม่มีใครไป
ไม่มีใครตอบรับเลย
พี่อ้อนพี่อ้อนยกมือไปคนแรกเลย
โอ้โหไม่ไปอะสิคะ
เขาจะไปแอนฟิลด์
ไม่ได้ดูอ่ะ ไม่ไปดูดิ
ทำไมต้องแอบหลังกันเนี่ย
แล้ว เอ็ม วี จะปล่อยเมื่อไหร่ ไม่รู้เลย
เขาจริงจังมากขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
เขาจริงจังมากขนาดนี้เลย ทำไม
เออแต่ยิ่งเข้าเข้าอ่ะ
มาผ่าน
อะไรจริงจัง
เข้าไปไหนถ่าย เอ็ม วี
ไม่อย่าถอยนะไม่อย่าถอยไม่อยู่ที่เดิม
ลงดูด
ไปเมารถไหมอ่ะ
เขาเอาจริงมากกว่าโปเกมอนอ่ะ เอาจริง
เอาจริงดิขนาดรถอ่ะรถตู้ยังเป็นรถโรงเรียนเลยอนุบาล รถโรงเรียนนั้นน่ะ เวลาถอยหลังก็จะมีเสียงดังอ่ะ
เหรอ
เออ ก็กล้องก็พิเศษอ่ะ
มีน้ำเปล่าไหมก่อน
นี่ไง
มาแล้ว
เอาน้ำไหน
กินน้ำโน้น
น้องขอน้ำเปล่า น้ำไหน
พี่ทิศตั้งก่อนไหมอ่ะ
น้ำ
น้ำเปล่าก่อน
น้ำเปล่าล้างปากอ่ะ
ไม่เป็นไร ทายซิในซองนี้มีอะไร
ผัดมาม่า
แม่เอ้ย
กี่กล่องอ่ะ
นั่นไง
ผัดมาม่าสองมาตรฐาน
เออไม่ไม่เห็น
สองมาตรฐานมากอะไหม
ทำไมอ่ะ
พี่เอามาให้พวกพี่นะ ไม่มีไข่ไม่มี
มีแต่เส้นเนาะ
มีแต่เส้นอย่างเดียวอะ
ผัดมาม่านะ
เออ
ใช่ไหมต้องเป็นศิลปินนะเดี๋ยวมีไข่
ท่านี้เหรอวันนี้
ใช่
ฮะ
อ่านั่นแหละ
ท่านี้เหรอวันนี้
ยืดเส้นยืดสาย
เออนั่งนานนะ
จะง่วงไม่ง่วง
นี่จะลงขึ้นวินแล้วนะโอ้โห
ดี
แต่คิดถึงทรงผมใช่ไหม
นะ
แต่คิดถึงทรงผมใช่ไหม
กินเลอยู่
อ๋อ ไป
เมื่อกี้พี่กะจะขอจักรยานคันนั้นไปละ
ไป
ไม่หลุด
เอาไปกลับอย่างไปกลับไปดิ
ทำไม
พี่ไบร์ทมีไฟไฟประจำตัว
ฮะ
พี่ไบร์ทมีไฟประจำตัว
ไฟอะไรอ่ะ
ที่หัว
อ๋อ เฮ้ยตายแล้ว
จะกลับมาสะบัดอีกแล้ว
เออ เดี๋ยวค่อยไปตัด
พรุ่งนี้ใช่ปะ
นี่ไปหาดใหญ่รอ
ไปหาก่อนไปหาดใหญ่อ่ะ เรียนป่ะ
ฮะพรุ่งนี้ไปมหาลัย
ก็วันศุกร์เนี่ยวันเสาร์จะได้หรอ
ยังไม่ยังไม่
เสาร์มีอะไรวะอ๋อ
ไปชวนคนกันบ้างดิ
เดี๋ยวไม่เอา
กินน้ำแค่นั้นนะนะ ดีนะที่ซื้อห้าบาทมา
เอออยากซื้อนี่แค่นี้พอ
เพราะรู้ไง
แค่นี้ยังกินไม่หมดเลย
ของมีประโยชน์กินบ้าง แสงไง
สามอึกก็เพียงพอแล้วอ่ะ
ไว้แบบ ต้องกินน้ำเยอะๆนะ ปากแห้ง
ไม่ก็อยากกินเยอะๆแต่กินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอาน้ำนี่ไหมล่ะกินน้ำแล้วจะสูงนะ อยากจะหลอกเด็กเลย
ไม่รู้ว่ากินแล้วมันอิ่มๆอ่ะ
ก็ก็กินให้อิ่มมันแหละแต่ว่าก็กินแป๊บเดียว
ไปยืนท่านี้ เล่นขา
โอ้โห
ไปด้านข้างกินน้ำอ่ะ กินน้ำหมดขวด
จุดรู้นะเดี๋ยวไบร์ทกินน้ำหมดขวด
อิ่มแล้ว
อีกนิดหน่อยบังคับหมดแก้วหมดแก้ว
<laughs>
สูงแน่เลยเนี่ย
เดี๋ยวโปเกมอนไบต้องไปทัวร์โรงเรียนอนุบาลเปล่า
กำลังจะไปเลย
ฮะ
ไปต้องไปทัวร์โรงเรียนอนุบาลเปล่าโปเกมอน
สงสัย
ดีออกอยู่กับเด็ก
สิบเอ็ดธันวาแถลงข่าว
โอ้มีแถลงข่าวด้วย
ๆโอ้จริงๆขนาดนั้นเหรอ
โหจริงจังเนาะ
ตอนเช้าไปสอบก่อน
ตอนเช้าไปสอบ
วันที่สิบเอ็ดเหรอ
สิบเอ็ด อ๋อพฤหัส
วันเสาร์ อ๋อวันพฤหัส
อาทิตย์หน้าเรามีงานแล้วนะ
อ๋อเออมีหนึ่งวันแล้วใช่ไหม แถลงที่ไหน
ไปเรื่อย
แม่งดี
เย้
ไปกินน้ำหมดขวด
กินน้ำเหมือนสวรรค์เลยของทุกคน
เออ
เก็บ
อีกขวดหนึ่ง
เอาอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวมันก็จะนี่เอง
มาฉี่
นะ
ถ่ายเพื่อด้วยนะ
อีกสองนาทีนะไปแล้ว
ไปนอนหรือเปล่าเมื่อคืน
ยืนนิ่งๆนะ
เอ้ยชนะด้วยนะได้ดูป่ะ
เมื่อวานถ้าไม่ชนะนะโมโหมากเลย
อุตส่าห์อดนอน
คนดู
เวลานอนจ้า
แหมแข่งกับทีมก็น่าจะชนะอยู่หรอชื่อทีม
โอ้ยเกือบตายเมื่อวาน
ชนะกี่ลูก
นั่งไม่ติดเลย ก่อนจบ
ทำยังไงไปลุก
เหรอ
ลุกไปนอน
คึกอยู่คนเดียว
อ่ะแล้วบุ๊กได้ดูปะ
ไม่ได้ดู
ไม่ไม่ได้ดูไม่ไม่หรอก
บุ๊กขยันจะทำงานตอนเช้า
ฮะ
มีสามหนึ่ง
โอ้
แค่สามหนึ่งเหรอ
ก็ยังดีเรื่อง
ดีกว่าแพ้เหมือนคราวก่อน
เออแพ้
ได้ข่าวคนเดียวแล้วตอนนี้
มีพวก
เออไม่มีพวกนะเนี่ยแมนยู
ลองไปเชียร์อะไรเราเชียร์นั่น
ถึงจะอวยเราก็ยังเชียร์อยู่
อันดับที่เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยที่สี่แล้วนะ
สี่แล้ว
อันนี้อันนี้ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
แปด
โอ้ตก
ก็ยังดีก็ยังดี
กลึ้งกลึ้งอ่ะ
พี่ออนโมโหไม่ถ่ายคลิปแล้ว
เคว้งทิ้ง
นะต้องสมัคร
ตายเยอะด้วยดิ
เออ
หน้านี่พร้อมหลับมาก
พี่น้อยนะไม่คนนี้ไม่ได้มา
ฮะ
ไอที่เอาจริงเหรอ
เราไม่ได้
เดี๋ยวเคยเล่าเคยเล่า
เราไม่ได้เดี๋ยวไม่เล่า
ไม่อัด
ไม่ใครจะทำ
เยอะเกิน
จริงเหรอคลิปไปฝากทุกคนอ่ะคนที่ไม่ได้มา
ไม่ไหวนะ
ฮะ
บอกละ
ทำไมอ่ะ
ต้องมา
สองชั่วโมงอะอยู่อะ
ไม่บอก
สองชั่วโมงอ่ะดีเพื่อคลิปแต่คนไม่ได้มา
ไม่ตาย
สมมติอย่างพี่ปอไม่มาใช่ปะ
อ่า
ไปอัดคลิปให้พี่ปอหน่อย
เหรอ
กล้องหน้าด้วยนะ
อ๋อ
เออ
ไม่ไม่ได้มาหลายวัน
ตายอ่ะ
ไปลูก
โอ๊ยกว่าจะเจอตั้งวันเสาร์อาทิตย์นะ
พี่หน่อย พรุ่งนี้พี่ไม่ได้เจอ
แหม
อ่ะให้ใครอ่ะ
ขาขึ้นอยู่นะ
หืม
ขอหน่อยขอหน่อย
อันนี้กำลังจะสวัสดี
คือแบบว่าจะไปแล้วนะ
ตบมือพนมแล้ว
ไม่รู้ว่ะ
ไปกี่ปีแล้วนี่ก็จะปีที่สามแล้ว
ไป
โอเคนะคะสวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีใครยื่นอะไรมา
รู้ทัน
เวลาติดตามได้ไหมอะถ่ายคลิป
ไปยังไม่รู้
ไม่ยังไม่รู้ว่าถ่ายอะไร
ขนาดของวันนี้ไปก็
ยังไม่รู้
อัปเดตข่าววันต่อวันไง
อ๋อวันต่อวัน
มาตั้งแต่ที่กันเลยจ้ะ
คลิปไหนจากนาจำที่นาได้ไหม นา เขาจะ